ช่อง krunan Channel นะครับ ซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไว้หลายวิชาหลายระดับชั้นนะลูกนะ ตั้งแต่ชั้นป .4 เลยนะครับ Incredible English 4 นะครับสำหรับชั้นป .4 แล้วก็ชื่อหนังสือเหมือนกันนี้นะครับ คือ New Say Hello 5 นะครับของชั้นป .5 แล้วก็ New Say Hello 6 ของชั้นป .6 นะครับ ของหนังสือชั้นป .6 นะครับ ในส่วนที่เป็น workbook นะครับ ในส่วนที่เป็น เฉลยนะครับเฉลย จงเติมนะครับคำวิเศษนะครับคำวิเศษคือคำ adjective นะครับ ภาษาอังกฤษ adjective adj นะครับ ตัวย่อ ลงในช่องว่างให้ถูกต้อง in the blank นะครับ blank แปลช่องว่าง ด้วย correct form นะครับ คือในรูปแบบที่ถูกต้องนะครับคำ adjective มี 3 นะครับ 3 ฟอร์มคือ base form นะครับ ฟอร์มพื้นฐาน แล้วก็ superlative นะครับ ขั้นเปรียบเทียบ แล้วก็ขั้น comparative นะครับ ขั้นเปรียบเทียบ และขั้น superlative นะครับ เหมือนกับตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนะครับ cold นะครับ ในที่นี้แปลว่าหนาวนะ ไม่ได้แปลเป็นหวัดนะครับ colder นี่ขั้น base form ขั้นธรรมดา นี่ขั้น comparative ขั้นเปรียบเทียบนะครับ นี่ขั้นสูงสุดนะครับ superlative แต่เวลาใช้ตรงนี้จะใช้มี than เข้ามาด้วยนะครับนะ ส่วนตัวนี้ก็ต้องมี the นำหน้านะครับ ไม่มี the ไม่ได้นะครับนะขั้น superlative เนี่ย ก็มาดูนะครับ long นะครับ อันนี้คุณครูใส่ให้เลยนะครับเขาให้ longer มา longer ขั้น comparative ขั้นธรรมดาก็ long นะครับ ขั้นสูงสุดนะครับ superlative ก็ longest มี the ด้วยนะครับ แต่ว่าเขาไม่ใส่ the ก็ไม่เป็นไร แต่เวลาไปใช้ต้องใส่ the นะลูกนะ The longest แปลว่ายาวนะครับ คุณครูแปลให้แล้วนะ fat แปลว่าอ้วนนะครับ ไม่ได้แปลว่าไขมันนะครับนะ ก็ fatter fatter อย่าลืมเติม t 2 ตัวนะครับ The fattest ก็ t 2 ตัวนะครับอ้วน easy นะครับ แปลว่าง่ายนะครับ เปลี่ยน y เป็น i นะ เปลี่ยน y เป็น i เติม er เป็น easier แล้วก็ easiest เปลี่ยน y เป็น i เหมือนเดิมนะครับนะต้องเปลี่ยน y เป็น i expensive นะครับ แปลว่าแพงนะครับ แต่ไม่มี expensiver นะครับ ไม่มีนะครับ เปลี่ยนเป็น more expensive แล้วก็ most expensive ครับ ส่วนคำนี้นะครับ ยากกว่าเพื่อนนะครับ ลูกต้องจำให้ดีนะ worse เนี่ยแปลว่าเลวกว่านะครับ worst นะครับ แปลว่าเลวที่สุดนะครับ แต่นะครับเลวนะครับ ไม่ได้ worse เลยนะครับ bad นะครับเลวนะ ต่างกันเลยนะครับนะ แต่ว่าถูกแน่นอนนะครับ bad อันนี้ much นะครับ แปลว่ามากนะครับ much ก็เปลี่ยนเป็น more นะครับ มากกว่า more มากกว่า มากที่สุดก็ the most หรือว่า most นะครับ นี่ heavy นะครับ แปลว่าหนัก heavier เปลี่ยน y เป็น i เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ heaviest ก็เหมือนกันนะครับ เปลี่ยน y เป็น i แปลว่าหนักนะครับ หนักที่สุด อันนี้หนักกว่า หนักที่สุดนะครับ ขั้น comparative แปลว่ากว่านะครับ ขั้น superlative แปลว่าที่สุด อันนี้ก็เหมือนกับข้อนี้นะครับ much นะครับนะแปลว่ามาก more แปลมากกว่า most มากที่สุดนะครับ difficult แปลว่ายากนะครับ more difficult นะครับ คล้ายๆ expensive นะครับ ใส่ more นำหน้า more difficult แล้วก็ the most difficult นะครับ ยากที่สุด ส่วนคำนี้นะครับนะเขาให้มาคำเดียวคือ cleverest cleverest นะครับ ก็คือฉลาดที่สุดนะครับ แปลว่าฉลาด อันนี้ก็คือ clever นะครับ ฉลาดธรรมดานะครับ อันนี้ cleverer นะครับ ต้องเป็น clever นะครับ ฉลาดกว่า และนี่ก็ฉลาดที่สุด โอเคนะ ก็จบหน้าที่ 36 คุณครูอภินันท์ช่วยลูกให้ได้เยอะไหมครับนะ บางหน้าก็ต้องขอไปคุณครูในห้องเรียนนะครับ คุณครูต้องบอกให้หมดนะครับนะ ถ้าไม่บอกเลยเนี่ยบางทีนักเรียนก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยเหมือนกับ cleverer เนี่ยนะ clever เนี่ยบางทีนักเรียนก็ไม่รู้นะครับว่าศัพท์พื้นฐานเดิมมัน clever นะครับนะพอขั้นกว่าก็เป็น cleverer นะครับเขาให้ขั้นสูงสุดมาอย่างเดียว อันนี้ก็ช่วยนะครับช่วยนักเรียนแต่นักเรียนมาถึงดูนะครับนะอย่าลอกอย่างเดียวนะครับ มาถึงเปิดปั๊บเห็นคลิปโอ้ลอกอย่างเดียวไม่ฟังเลยเนี่ยคุณครูกลัวอย่างเดียวนะครับ หน้าไหนที่คุณครูเฉลยให้หมดเนี่ยกลัวนักเรียนมาถึงดูปั๊บไม่ฟังเลย ไม่ฟังในที่นี้คือไม่เกิดความรู้นะครับ โอเค ไปต่อกันหน้าที่ 37
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,